สวัสดีค่ะ พี่น้องพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะสวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ พี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่ 13 มกราคม 65 นะคะ พี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ วันที่ 13 มกรานะคะ เราไปดูวันที่ 12 มกราคมก่อนนะคะ พี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ วันที่ 12 ตัวเด่นจะเข้าน้อยนะคะ พี่น้องคะตัวเด่นจะเข้าน้อย 2 วันติดนี้แล้วนะคะ ต่อไปก็คงเข้าเยอะนะคะ พี่น้องใจคำนวณมาก็คือมีเข้าน้อยวันนี้แหละค่ะพี่น้องคะ กับเมื่อวานนี้ก็ยังเข้าอยู่นะคะ แต่วันนี้เข้าน้อยนะคะ ตัวเด่นค่ะ เด่นเฉพาะกิจนะคะ พี่น้องจะให้เด่น 4 และ 3 นะคะ บนมา 719 ล่าง 58 นะคะ ตัวเด่นไม่เข้านะคะ แต่เข้าคู่ 58 กับ 91 เนาะพี่น้องเนาะ1991 นะคะ เด่นพิเศษให้เด่น 6 และ 5 ไม่มาเนาะพี่น้องเนาะบนมา 299 ล่าง 77 นะคะ เข้าคู่ 99 ค่ะพี่น้อง เด่นปกติจะให้ 2 และ 1 นะคะ บนมา 903 ล่าง 61 นะคะ พี่น้องคะ เข้าคู่ 03 เนาะค่ะเนาะ เด่น VIP นะคะให้ 0 และ 9 วันนี้ก็ไม่มานะคะ ตัวเด่น VIP นะคะ บนมา 443 ล่าง 63 ค่ะพี่น้องคะ ค่ะพี่น้องคะมาต่อกันวันที่ 13 มกราเลยนะคะ สถิติมีเข้ามีหลุดทุกวันนะพี่น้องเนาะ วันที่ 13 มกราคมนะคะ ใจก็จะผลการออกรางวัล 12 มกราคมมาคำนวณนะคะ 4 ตัวบนนะคะ พี่น้องปกติพิเศษ VIP นะคะ ปกติ 8903 พิเศษ 1299 VIP 0443 นะคะ พี่น้องเอามาบวกกันค่ะ8บวก9บวก3บวก1บวก2บวก9บวก9บวก4บวก4บวก3นะคะ พี่น้องคะได้52นะคะ52ลบ1เหลือ51เนาะค่ะพี่น้องบวก1ได้53นะคะ ใจจะจับ2ตัวเหมือนเดิม ถ้าพี่น้องผู้ใดอยากได้สูตร3ตัว3ตัวสูตรนี้ใช้ได้นะคะ พี่น้องคะ ที่ใจคำนวณไว้ก็สูตร3ตัวก็สูตรนี้แหละค่ะแต่ว่าเอาตัวหน้ามาด้วยนะคะ เช่น511 512 513นะคะ พี่น้อง ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะ หรือ ตัวละ1บาทก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ ลองดูค่ะ จับ2ตัวค่ะ11ถึง19นะคะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 21ถึง29นะคะ2 21 22 23 24 25 26 27 28 29 31ถึง39ค่ะ31 32 33 34 35 36 37 38 39นะคะพี่น้อง11ถึง19นะคะใจมัก12ค่ะพี่น้องค่ะ12 14 15 18 19นะคะแล้วก็16ค่ะ21ถึง29นะคะพี่น้องมัก21ค่ะ21 23 25 27 28นะคะพี่น้องคะแล้วก็26นะคะ ชอบตัวไหนเลือกได้เลยนะคะพี่น้องไม่ชอบใจที่ใจวงก็จับใหม่ได้เลยนะคะตามที่ ข้างบนนะคะหรือจะดูตัว เด่นก่อนนะคะพี่น้องคะ31ถึง39นะคะใจมัก31ค่ะพี่น้องคะ32 23นะคะ34 35 53ค่ะ37 73 39 93เนาะพี่น้องเนาะ ดูตัวเด่นก่อนนะคะค่อยตัดสินใจคู่ด้านบนนะคะ คู่ด้านบนเยอะนะคะพี่น้องตัวเด่นก่อนนะคะเด่นเฉพาะกิจวันนี้นะคะอยู่ที่6และ5ค่ะ เด่นพิเศษนะคะพี่น้อง9และ8นะคะ เด่นปกติ1และ0ค่ะ เด่น VIP 0และ9นะคะพี่น้อง เด่นรวมทุกรอบนะคะของหวยฮานอยวันที่13มกราคมนะคะอยู่ที่4และ8นะคะพี่น้องคะ เด่นอยู่ที่4และ8นะคะเด่นรวมนะคะ ค่ะพี่น้องคะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ใจกระเสียไว้ซ้ำนี้เนาะค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องคะทุกกำลังใจที่มอบให้นะคะขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะโชคโชคมันๆค่ะพี่น้องค่ะ